สบายดี <laughs> มื้อนี้แม่หมอนไปตลาดมา หากะมาแต่ตลาดพี่น้อง สิมารีวิวของให้พี่น้องเบิ่งว่าแม่หมอนได้อิหยังมากินมื้อนี้ <laughs> ก่อนอื่นหมดกะแม่หมอนได้ปลาเนาะ ปลานิลโตมาล่ำพี่น้อง แม่หมอนซื้อ 30,000 กีบ 2 โล โล 60 บาท เป็นเงิน 100 เป็นเงิน 100 เด้อพี่น้องเด้อ 100 บาทเด้อนี่ 30,000 เป็นเงิน 100 บาทเด้อ แม่หมอนได้ปลานี่เด้อพี่น้องเด้อ 100 บาท แม่หมอนสิซื้อมาเฮ็ดอันน้ำข้าวปุ้น เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นสู่นางหล้า ผัวนางหล้าเพิ่นมาถางป่าถางหญ้าให้แม่ แล้วก็ซื้อข้าวปุ้น มาได้ข้าวปุ้น 2 กิโล 2 กิโลก็ 40 กว่าบาทเนาะ โลหนึ่ง 6,000 กีบ โลหนึ่ง 6,000 กีบ ก็ถืกโล 20 บาทนั่นแหละ ก็ 40 บาทนั่นแหละ เป็นเงิน ไล่เงินขึ้นก็ 40 บาทแหละพี่น้อง 2 โลนี่ 40 บาท ถืกโลละ 20 บาท ได้ข้าวปุ้น 2 โล แล้วก็ได้ละตีนไก่เนาะ สิเฮ็ดน้ำยาตีนไก่เด้อ น้ำยาตีนไก่สู่พี่น้องกิน ได้ซื้อตีนไก่นี่ ตีนไก่นี่ก็ 15,000 กีบ ก็ 60 บาทพี่น้อง สิเฮ็ดน้ำยาตีนไก่ข้าวปุ้นกินมื้อนี้ฮะ 60 บาท เป็นเงินลาว 15,000 กีบ อันนี้ก็ <laughs> ข้าวจี่ปาเต๊ซื้อมาผู้ละก้อน ผู้ละก้อน ข้าวจี่ปาเต๊ซื้อห้าก้อน กรอบเด้อ ข้าวจี่กรอบ ข้าวจี่กรอบ จี่ปาเต๊ ก้อนละ 20 บาทพี่น้อง ก้อนละ 20 บาท แม่หมอนซื้อห้าก้อน พอดี 100 เนาะ พอดี 100 บาท ซื้อ 100 บาท มา นางหล้าจะกินข้าวจี่ปาเต๊ ผัวเพิ่นว่าจะกินข้าวจี่ปาเต๊ ซื้อข้าวจี่ปาเต๊มากินเด้อแม่เด้อ สิเลยซื้อมาให้เฒ่าคิงแน่ นางหล้าผัวเพิ่น แล้วก็เฒ่าเบิ้ล ผู้คนเลยนะ ซื้อผู้ละก้อน ผู้ละก้อน นี่ก็หมากถั่ว นี่ก็ 20 บาท หมากถั่ว จะมาเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้นพี่น้อง 20 บาท แล้วก็ซื้อพริกน้ำหน้าข้าวปุ้น อันนี้ก็ 20 บาทคือกัน อันนี้หั้น 20 กว่าบาท อันนี้ 7,000 กีบ 7,000 กีบ ก็มันตกอยู่ 20 กว่าบาท จักซาวเท่าใด อันแม่หมอนก็บ่จักไล่เนาะ กะทิ แล้วก็หอมหัวแดง หอมหัวแดง สิมาตำใส่กับกระเทียม เฮ็ดใส่น้ำมันหอมพี่น้อง นี่ก็กะปิ นี่ก็กะปิก็ 20 บาท 5,000 กีบ มาคุยเผ็ด <laughs> มาเผ็ดดิบนะ อันนี้ หน่อไม้ อันหน่อไม้เพิ่นว่า ส้มผัก ส้มผัก เอื้อย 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 อย่าฟ้าวก่อน น้องรีวิวของอยู่เอื้อย รีวิวของเพิ่งมาแต่ตลาดเด้อ รีวิวของก่อนเอื้อย แป๊บเดียว แป๊บเดียว บาย <laughs> เออ เออ เอา ส่ำนี้ก่อนเอื้อย รีวิวของก่อน ส้มผัก ส้มตีน สามอันเนี่ย 40 บาท สามถุงเนี่ย 40 บาท สามถุง 40 บาท นี่ก็ปลาแดก จะมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนั่นล่ะ ปลาแดกนัวพี่น้อง ปลาแดกนัวนี่ก็ 20 บาท 5,000 กีบ อันนี้ซื้ออันผักหมากบวบเนาะ ผักหมากบวบสิมาลวกกินกับป่นกับแจ่วพี่น้อง เดี๋ยวบ่แพงดอกนี่ 10 บาท 10 บาท 3,000 กีบ ถั่วงอกก็ 10 บาท 3,000 กีบ ถั่วงอกไปเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้น แล้วก็กะหล่ำ กะหล่ำนี่ก็ 5,000 กีบ 20 บาท แล้วก็ผักอันกาดขาวก็ 20 บาท 5,000 กีบพี่น้อง คิงเอ้ยลูก นี่ก็น้ำยานาง น้ำยานางนี่ก็ 10 บาท จะมาเฮ็ดอันซุปหน่อไม้ สิซุปหน่อไม้ มื้อหน้าสิซุปหน่อไม้กิน ซื้อหน่อไม้เขาเจ้าเขียนแล้วเรียบร้อยนะพี่น้อง 40 บาท 10,000 กีบพี่น้อง ซุปหน่อไม้ แล้วก็ผักหอมรวม หอมบัวนี่ก็ 5,000 กีบ หอมรวมนี่ 10 อันนี้ 10 บาท สองอัน 10 บาท แล้วก็หอมรวม ในเหยื่อข้าวปุ้นทั้งหมดนี่ 20 บาท 5,000 กีบ แล้วก็หมากฝี มาเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้น นี่ก็ 10 บาท หัวหนึ่ง 10 บาทพี่น้อง เฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้น มาเท่านี้แม่หมอนรีวิวของให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เดี๋ยวติดตามต่อไป คิงเอ้ย คิง คิงลูก มากดอันนี้ให้แม่แน่ลูก คลิปนี้กะรีวิวของกับหมดส่ำนี้พี่น้องเอ้ย อันเดี๋ยวเบิ่งอัน สิไปเบิ่งอันนั้นก่อน เดี๋ยว โอ้ย หลานก็บ่ได้ใจ อยู่ไสหวัง พี่น้อง บัดนี้กะมาเบิ่งอันผัวนางหล้า แต๊ก
สบายดีพี่น้อง <laughs> มาเสียหญ้าเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ <laughs> มื้อนี้ว่างเวียกมื้อนี้ ก็เลยมาถางหญ้า
เออ ให้เพิ่นมาถางหญ้าให้ หล้า
สบายดีพี่น้อง เสียหญ้านำกันเด้อจ้า กิจกรรมวันเสาร์พี่น้อง งานบ้าน ครึ้มๆ แดดๆ ฝนๆ อยู่เนี่ย
ให้เพิ่นเสียหญ้า ให้ถาง ให้มันหกหลายพี่น้อง บ่มีไผเฮ็ด แล้วก็เลยอันนั้นน่ะนี่เด้ มันถางออกได้หลายเติบเลยเด้นี่ ต้นหมากหุ่งกะงามแล้ว หมากหุ่งตัวแม่ตัวนี้ก็ได้ งามๆ อันนี้ของสาวเบิ้นเพิ่นปลูก หมากหุ่งต้นสองต้นนี่ มันก็ถาง ตัดออกพี่น้อง เฮาบ่ได้เสียดอกหญ้า เพราะว่ามันยาวแล้วเฮาตัด ตัดออก คันว่าเฮาสิเสีย มันสิเปื้อน เป็นขี้ดินขี้ฝุ่น เฮาก็เลยตัดออก มาเบิ่งทางหลังบ้านเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งทางหลังบ้าน เพิ่นถางแล้วทางหลังบ้านนี่ก็ สาวแต๊กเพิ่นถางเด้ แปนนะพี่น้อง แปนเลย มาเบิ่งหมากหุ่งพี่น้อง หน่วยใหญ่ใหญ่ ฮะ <laughs> หมากหุ่งคังเด้อพี่น้อง สุกนี่หวานหวาน หมากหุ่งอันนี้นะ หมากหุ่งคัง สุกนะหวานเลย รอบๆ สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งรอบๆ สาวแต๊กเพิ่นถาง มันมาแต่เช้าๆ เพิ่นมานี่ นี่ ทางหลังบ้านเพิ่นกะถางให้แปนแล้ว ตัดออกพี่น้อง มันหญ้ามันยาวแล้วเฮาก็ตัดเอา เฮาบ่เสีย คันเสียแล้วมันสิ ขี้ดินมันขึ้นนำหั้นนะ เลยว่าเฮ็ดในแบบนี้เอา หน่อไม้แม่หมอนกะป่งแล้วก็บ่ได้กินเลยได้ บ่ได้กินเหิงเติบเลย มันยาวหมดเลยพี่น้องเอ้ย มันขึ้นเหี่ยวหมดเลย หน่อไม้ก็ได้ เหี่ยวหมดแล้ว เดี๋ยวใส่หน่อไม้บงสองกอนี่แหละ กอหนึ่ง กอนี่แล้วก็หน่อไม้เลี้ยงน้อง ตัวนี้ก็คือหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะพี่น้อง กอหนึ่ง เดินมาเลี้ยงน้องกอหนึ่ง ออกไปทางนอก แดด แดดพี่น้องเอ้ย พุ่นปะ แดดอีหลี แดดแท้แดดว่าเลยแหละพี่น้องเอ้ย แดดจ๊ะจ๊ะ ฮ้อน ฮ้อนหลาย โพด ฮ้อนนะ เฮือนแม่หมอนก็เป็นอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮือนโบราณ <laughs> เฮือนโบราณ ในสวนดอกไม้ก็ยังแค่นี้แหละ เพราะว่าฝนตกเมื่อกี้นี่ มันตาย ใส่ปุ๋ยใส่หยังกะ มีแต่เฮ็ดสวนผักใส่ละบาดนี้นะ แม่หมอนสิเฮ็ดสวนผัก ปลูกผักใส่บริเวณนี่ สิปลูกผัก ออกมาทางเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาทาง อันนี้ทางออกไปทางรถ ทางถนนใหญ่ ทางรถพี่น้องเอ้ย ทางตัวนี้นะ เวลาสิโหลดคลิปก็ขี่รถออกไปนอกพุ้นละ ยามมื้อแลงมานะ โหลดคลิปลำบากเลยแหละ ออกไปหนทางไปโรงงานกล้องพี่น้องเอ้ย ฝนตกก็ได้แข่งฝนไปแล้วกับหลานนะ ลำบากอยู่ในนี่นะ บ่มีสัญญาณ เมื่อคืนนี่ก็บ่มีสัญญาณ จนเบิ่งคลิปบ่ได้ ตัวนี้หันลงทุ่งนา ตัวนี้นะ ลงทุ่งนาพี่น้อง เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งซอย ซอยเข้าไป ซอยอ้อมบ้าน ซอยอ้อมบ้านแม่หมอน หมู่บ้านแม่หมอนนี่มีอยู่ 170 กว่าครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ หมู่บ้านของแม่หมอนนี่ก็ใหญ่เติบอยู่ ใหญ่เติบอยู่ อันหลังตัวนี้นี่เฮือนแม่ใส อันนี้เฮือนแม่ใส แม่ใสที่เคยไปหลิ้นนำแม่หมอน ที่ว่าเพิ่นเว้าไทยปากเซนะ แม่ใสอันนี้ มื้อนี้จักเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่ เพิ่นไปท่าแขก เพิ่นไปขายของเพิ่น เด้ๆ ซอยตัวนี้ก็คือซอยอ้อมบ้านพี่น้อง เข้าไปลงไปนี่ก็คือซอยอ้อมบ้านเลยแหละ สูดลงไปอ้อมเกี้ยวมา อ้อมบ้านเลยแหละ ซอยตัวนี้นะ ตัวนี้คือลงทุ่งนา ตัวนี้คือลงทุ่งนา ตัวนี้นะ ซอยตัวนี้นะ ลงทุ่งพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนขอจบแค่นี้เนาะพี่น้องเด้อ รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง อันรอติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดตะไคร้ กดกระดิ่งให้ช่องน้องคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย